สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ครับพบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ เรามาต่อกันวิดีโอ 2นะครับ เมื่อกี้พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับผม กล่าวว่า วันนี้สงสัยผมน่าจะโหลดไอ้แอป ที่ ฝากเก็บข้อมูลไว้แล้วล่ะ เพราะว่า ผมต้องถ่ายคลิปเยอะๆนะครับ ไม่ให้ YouTube มันเหงานะครับ เสียง10ล้อมาแล้วครับผม ดูจากลักษณะท่าทางเขาจะให้เอารถ10ล้อลงไปหรือเปล่า น่าจะใช่ อยู่กับเจ้า cat 320D คันเดิมครับ กับบุงกีคิวหน่อยๆนะครับ6ฟัน โอ้ เสียง10ล้อมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ คันนี้ทำมาเยอะเลยครับนี่ดูจากสภาพแล้ว เอ๊ะเขาเอาดินไปดำเหรอผมไม่รู้เลยเนี่ย ฝั่งทางแมคโครก็เตรียมนะครับ เที่ยวนี้ยืนแท่น นะครับ เที่ยวนี้สบายเลยยืนแท่น นะตักตั้งท่าแล้วครับ ให้10ล้อถอยมานะครับผม ถอยมาเล่นรถเพ่ ไฟถอยไม่มี อย่างว่าครับตามภาษารถเก่า อ้าว ทำไมถอยไปแนวนั้นน่ะ หรือว่าเขายังตั้งลำไม่ถูก โอ้ โอ้โห ไปแบบนั้นเลย โอ้โห โหดมากเลยอะ โอ้โหก้อนหินติดนะครับเนี่ย นะครับก้อนหินติด ตรงซอกล้อแล้วครับ นะครับโอ้โห โคตรชันเลยครับ หน้าเชิดลงมาเลย ครับ เอาก้อนหินออกก่อนนะครับ โอ้โห แบบนี้ซะด้วย ชมกันต่อครับ โอ้โห เที่ยวนี้จะได้วิ่ง8ล้อหรือเปล่าเนี่ย จะยกล้อหรือเปล่า นี่ แบบนี้สบายนะไม่เปลืองน้ำมัน ประหยัดเชื้อเพลิงครับ โอ้โห ข้างหลังก็เป็นล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ ถ้ามันย้อนแสงหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีแต่แดดนะครับ ขุดกลางเดินเลย โอ้ ดินอ่อนดินสวยครับ ไปถมที่น่าจะแน่นไว้อยู่ครับ เอาเรามาดูการออกตัวของ ลุงเขากันนะครับ โอ้โห โอ้ยล้อเกือบร้อยครับถ้าชันกว่านี้ร้อยแน่นอนครับ โอ้โหแรงพลังเหลือๆครับผม ไปแล้วครับ โอ้โห นึกว่าจะยกล้อซะแล้ว มาดูกันต่อครับ ซุยดินก่อนครับ เป็นดินสวยนะครับตรงนี้ดินสวยมาก